สวัสดีครับ พบกับผม MASER G2PS อีกเช่นเคยนะครับ ก็มาอัปเดตบิลล่าสุดเกี่ยวกับแอปที่มีชื่อว่า Lucky Miner นะครับ เป็นแอปของค่าย LBL นะครับ หรือค่ายเดียวกันกับพี่ใหญ่ตาต้านั่นเอง อันดับแรกก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมุ่งสู่ 10,000 sub นะครับ มีรางวัลแจกมากมายและอาจจะจัดกิจกรรมแจกเงินรางวัลเงินสด paypal บ่อยยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับแอปนี้เล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้น iOS ยังไม่มีนะครับ และก็การันตีว่าไม่สุ่มแน่นอนนะครับสำหรับแอปนี้ไม่ว่าจะสายฟรีไม่เชิญเพื่อนนั่นเอง หรือสายเชิญเพื่อนก็จ่ายหมดนะครับ ไม่ว่าจะถอนช้าถอนเร็วก็คือจ่ายหมด ถอนครั้งแรกนะครับ จะขึ้นว่า 10 วัน แต่ บางทีเร็วสุดก็คือ 2-3 วันก็จ่ายแล้วนะครับ บางคนก็วันเดียวก็จ่ายก็มีนะครับ ถอนเช้าเย็นจ่าย สำหรับแอปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวจะสาธิตใหม่นะครับสำหรับวิธีการเล่นต่างๆ ก่อนอื่นเมนูแรกนะครับ ทำการเช็คอินให้เรียบร้อยนะครับ เราจะรับ แบบคูณ 2 ก็ได้นะครับ สามารถดูวิดีโอเพื่อรับคูณ 2 ยิ่งล็อกอินติดต่อกันหลายวันยิ่งได้ทองเยอะนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนภาษาก็อยู่ตรงฟันเฟืองนี้นะครับ พร้อมกับล็อกอินด้วย Facebook ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนภาษา เมนูต่อมาก็จะเป็น spin นะครับ ทำการหมุนเพื่อรับทองนะครับ แล้วก็สามารถกดดูวิดีโอเพื่อรับคูณ2นะครับ หรือใครจะกดออกไปเลยก็ได้นะครับ แอปนี้ก็โฆษณาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ เมนูต่อมาก็จะเป็น Invite Code นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ฝากกันด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะมาเล่นด้วยนะครับ ตรงนี้เลย Invite Code นำมาใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ 200 ทองนะครับ ผู้แนะนำก็จะได้ 1,000 ทองนะครับ ส่วน Leader นี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้รางวัลเป็นอะไร นะครับสำหรับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นี้ ผมก็ยังรอเวลาในการรีเซ็ตของมันอยู่นะครับ 6 วันกับ 8 ชั่วโมง เมนูต่อมาก็จะเป็นการถอนอยู่ตรงนี้นะครับ หรือจะมาตรงเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงสีเขียว นะครับ ได้ทั้งสองอย่างเลยข้างในหรือข้างนอก การถอนนั้นอยู่ที่ขั้นต่ำ5ดอลลาร์จนไปถึง200ดอลลาร์นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 ทองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น scratch นะครับในการขูด เพื่อหาทองนะครับแรกๆก็จะถูกขูดได้ทองเยอะนะครับ พอหลังๆไป 50,000 ทอง 60,000 ทองอย่างนี้ ถ้าคุณสะสมถึง 50,000 ทองก็จะ น้อยลงในการขูดนะครับ แล้วก็สปินด้วยเหมือนกัน หรือสล็อตด้วยก็จะน้อยลงนะครับ เมื่อเราสะสมได้เยอะแล้ว ต่อไปก็จะน้อยลงนะครับ เหมือนเกมมันจัดมาแบบนี้นะครับ สามารถดูวิดีโอเพื่อรับคูณ 2 ได้เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างที่เราได้รับทองนั้นสามารถ ดูวิดีโอเพื่อรับคูณ 2 ได้หมดนะครับ ส่วนวิธีการเล่นนั้นก็คือการปล่อยลูกบอลนะครับ ให้ชิ่งได้มากที่สุด จนกว่ามันจะร่วงนะครับ ปล่อยให้ชิ่งไปแบบนี้นะครับ ชิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ ถ้าโดนตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นลูกบอลก็จะได้ลูกใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถใช้ตัวช่วยเพื่อ ทำให้มันระเบิด ถ้าลูกบอลมาโดนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสายฟ้านะครับ เพื่อไม่ให้ตัวสีทองนี้ขึ้นไปถึงเรานะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ ในการเล่น ของแอป Lucky Miner จ่ายจริง 100% ของค่าย LBL นะครับ ก็ฝากกลุ่มกันด้วยเลยวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรีสำหรับผู้ที่สนใจในแอปฟรีนะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนรหัสแนะนำหรืออัปเดตข่าวสารร่วมกันแอปไหนจ่ายไม่จ่ายเราอัปเดตกันทุกๆวัน แม้วันที่ผมไม่ลงคลิป ผมก็เข้ามาอัปเดตข่าวสารทุกเมื่อนะครับ หรืออาจจะมีกิจกรรมแจกภายในกลุ่มนะครับ เข้ามาติดตามกันเยอะๆสำหรับกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรี V2 นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นแอปอะไรมานำเสนอ หรือมีแอปใหม่อะไรมาอัปเดตข่าวสารแนะนำกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมมาสเตอร์ G2PS ก็ขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกัน บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.